พังหมดแล้ว ทิวลิปไม่มีวันให้อภัยกูละ
แล้วมึงจะไปทำยังไงให้เขาจับได้
มึงก็โทษแต่คนอื่นเนาะ มึงไหนทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้
มึงเสือกไม่ทำตามกูเองไง สาระแนไปชอบมันมันก็เลยชิบหายอย่างนี้
อีใบข้าว
ทำไม
คนอย่างมึงอ่ะเหมาะจะอยู่คนเดียวแล้ว
แล้วถ้ามึงทิ้งกูนะ เรื่องนโมถ้ากูพูดอ่ะ มึงจบเลยนุ้ย
เอากลับไป ไม่งั้นจะได้ให้คนขนไปทิ้งให้หมด
ขอคุยกับทิวลิปหน่อย
ไม่ได้
เคยบอกไปแล้วไงว่าถ้าทิวลิปไม่มีหนูอะเขาอยู่ไม่ได้
เธอนั่นแหละที่เป็นคนทำร้ายทิวลิปมากที่สุด
แม่นั่นแหละทำ เชื่อผัวมากกว่าลูกตอนลูกต้องการแม่ที่สุดอยู่ไหน
เธอมายุ่งอะไรกับครอบครัวฉัน
แล้วไปอยู่ไหนอะ เฮ้ยเข้าเข้า มึงมาทำไมอะ กูขอให้มึงฟังกูอธิบายอีกรอบนึงได้ไหม
มึงจะให้กูฟังอะไรอีก เรื่องมันมาขนาดนี้แล้ว มึงยังเห็นกูโง่ไม่พอใช่ปะ
ไม่กูไม่เคยเห็นมึงโง่เลยนะเว้ย
แล้วมึงเคยเห็นกูเป็นเพื่อนปะ
แต่มึงลองคิดดูดีๆนะ ถ้ามึงไม่มีกู คนรอบข้างมึงหมดเลยนะเว้ย รอบตัวกูอะ มึงสุดแล้ว กูก็จะคอยดูเหมือนกัน ว่าคนแบบมึงจะอยู่แบบนี้ได้อีกนานแค่ไหน เพราะว่าถ้าไม่มีกูนะ ถ้ามึง ไม่มีกูนะ มึงก็จะไม่เหลือใครเหมือนกัน มึงจะไม่เหลือเลย
เพราะเสียใจก็ไม่ช่วยอะไร ทิ้งมันไปซะเลยยังดีกว่า จะไม่ยอมให้ใครมาทำร้าย มันควรพอแล้วเสียใจไปเท่าไรก็เท่านั้น เพราะว่านี่ฉันโอ้ อยากเก็บใจตัวเอง